สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ ก็ล่ำลากับพ่อสามีแล้วนะคะ พอดีเดี๋ยววันนี้เนี่ยแชมจะต้องกลับขึ้นกรุงเทพนะเพื่อนๆ เศร้ามากหลังจากที่เราพามาเที่ยวกัน นะคะ อยู่2อาทิตย์ ทีนี้พ่อเขาต้องไปกันต่อเราก็ต้องกลับขึ้น กรุงเทพนะคะ เพื่อนๆขา รู้สึกว่า <laughs> หลงหลงหวงหวงยังไงไม่รู้เพราะว่าเราอยู่กันเป็นทีมครอบครัวใหญ่ไงเพื่อนๆแล้วทีนี้แชมก็ต้องกลับขึ้นไปหาแม่นะคะ แชมไปนี่มาวันก่อนไปกาดฝรั่งอ่ะเพื่อนๆนะคะเพราะเราพักตอนนั้นเราไปพักที่แม่ริมแล้วเราก็ ไป ร้านที่มันมีขายพวกไวน์นะคะเพราะว่าเขาชอบดื่มไวน์ไงเธอ เราก็เลยไปกาดฝรั่งมา แล้วเห็นน้ำแร่นี้ อุ๊ฉันจะเปิดยังไงเนี่ย Have you got any knife, baby Chucky? ฉันจะกินน้ำ แพ็กเกจจิ้งสวยมากเธอ ไม่แพ้ชาติใดในโลกเธอ อ่ะ เปิด โอ้ยแพ็กเกจจิ้งสวยมาก อีน้ำเนี่ย น้ำแร่ธรรมชาติจากดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ <coughs> เธอเดี๋ยวฉันจะเปิดจุกให้ดู อุดหนุนสินค้าไทยนะคะ เธอรู้ไหมว่าอะไรตอนแรกจะเล่าให้ฟัง พ่อสามีฉันนะคะ เขาจะไปเที่ยวเขมร ทีนี้ฉันก็เลยบัฟเลยบอกว่า ไม่เธอเขมรไม่ปลอดภัย แก๊ง คอลเซ็นเตอร์ใหญ่อยู่ที่นู่น ฉันก็เลยปั่นนะคะ บัฟพ่อบอกให้ไปลาว ไปลาวดีกว่า <laughs> ด้วยความดูความแสบของลูกสะใภ้ไทยสิเธอ เขาอะแพลนว่าเขาก็คือพอมาทริปเที่ยวไทยด้วยกัน เขาจะไปเที่ยวเขมรเขาอยากไปดูอังกอร์วงอังกอร์วัดอะ ฉันก็เลยบัฟเลยค่ะบอก ที่นั่นไม่ปลอดภัยนะพ่อ ไปลาวดีกว่าลาวสวยกว่า เสร็จสรรพอีลูกสะใภ้ก็จองให้เลยค่ะ เอาสิคะ <laughs> นั่นแหละเพื่อนๆ <coughs> ก็เดี๋ยวแกก็ไปลาวกันต่อ ก็คงจะเที่ยวทั่วลาวอะนะคะ เพราะว่าที่ <coughs> เขามีเวลายาวอะเพราะว่าเขาบอกว่าเดี๋ยวเดือนธันวาเนี่ย จะพาฉันไปกินเลี้ยงวันเกิดนะ ก็แกก็จองนั่นนี่นู่นไว้ให้เพื่อนๆ นั่นแหละ แต่เธอฉันก็ไม่ให้แนะนำให้พ่อฉันไปเขมรนะ โอ้ฉันเคยไปแล้วเขมรมันก็สวยจริงแต่เนื่องด้วยว่าเธอช่วงนี้เราก็เห็นอยู่มันมีปัญหาเรื่องการเมืองนะ เห็นไหมล่ะโอ้ก็ไม่อยากจะอุดหนุนเท่าไหร่ไปอุดหนุนประเทศลาวเพื่อนบ้านเราดีกว่าไปเขมรนะ เพราะว่าการที่เรามาเที่ยวเนี่ยนะเราเอาเงินมาจากต่างประเทศเท่าไหร่นะคะในการเข้ามาจับจ่ายใช้สอยในประเทศนั้นๆเนี่ย ไม่อยากให้พ่อผัวเอาเงินไปใช้ในเขมรจ้ะบอกเลย เที่ยวไทยเที่ยวลาวจบ <laughs> คนจองโรงแรมอยู่นี่ น้ำอร่อยดีเพื่อนๆได้อยู่นะ ได้อยู่อร่อย ปกติอ่ะ คนไทยฉันเห็นว่าจะชอบรีวิวน้ำอะไรนะเอเวียงเอวัง เอวังลาปากาชนี แต่ฉันเห็นแล้วเฮ้ยแล้วราคามันก็ไม่ได้แพงนะ แล้วอีน้ำอะไรอิตาลีอีน้ำที่เป็นแบรนด์ของอิตาลีจำชื่อไม่ได้ฉันก็ชอบอันนั้นอร่อย นะคะแต่ว่าบางคนบอกว่าน้ำเนี่ยเวลามันเหมือนกันหรือเปล่ามันก็แล้วแต่แหล่งน้ำอีกเพื่อนๆน้ำแต่ละยี่ห้อรสชาติมันไม่เหมือนกันน้ำดอยสะเก็ดเนี่ยอยากให้แนะนำนะคะใครที่มาเที่ยวเชียงใหม่หรือว่าคุณไปเจอที่ไหนเนี่ยลองเถอะค่ะคนไทยสนับสนุนสินค้าไทยลองเถอะค่ะ ลองเถอะ คนไทยไม่สนับสนุนของไทยแล้วใครจะมาสนับสนุนของเรา ถูกไหม สินค้าไทยเดี๋ยวนี้พัฒนาไกลเยอะ นะคะต่อยอดต่อเยิดเราก็อยากจะสนับสนุน มีความเศร้าใจเธอพ่อสามีเขา เดี๋ยวเราก็ต้องแยกกันนะเพราะว่าเดี๋ยวเขาบินไปแล้ว Okay, are you gonna give that to Dad? <laughs> แกจะบินจากที่เชียงใหม่เนี่ยแหละไปหลวงพระบาง นะพอหลวงพระบางเสร็จเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเที่ยวของเขากันต่อเลยก็คือเที่ยวทั่วลาวเลยค่ะจากเหนือยันใต้เลยนะคะของลาวเนี่ยซึ่งเขาก็คงเที่ยวกันแบบชิวๆอ่ะซึ่งพ่อกับภรรยาเขาไม่ได้ค่อยได้แบบว่าสายนักทำกิจกรรมแบบเราอ่ะเขาจะเป็นแบบว่าแนวแบบว่าฝรั่งที่แบบว่าเธอฝรั่งชอบเดินอ่ะคือไม่ได้แบบเที่ยว adventure อะไรแบบเนี้ยชอบแบบว่า ไปเดินเดินกันเป็น10 กิโลอะไรอย่างเนี้ย นะเดินดูนั่นดูนี่เหมือนเดินออกกำลังกายเหมือนสไตล์อยู่อังกฤษเลยอ่ะเป็นแบบนั้นเธอ มันไม่เหมือนกับแชมกับเชฟทอมทำกับเชฟทอมเนี่ยเวลาเราเนี่ยเราอ่ะขาชอบเราชอบไปเดินตลาดเราชอบไปadventure เราชอบไป ทำกิจกรรมที่ไหนที่มันมีกิจกรรมอะไรอย่างเนี้ยเราจะไปทำกิจกรรมกันอย่าง วันก่อนเราก็ไปเล่นไอสวนน้ำแกรนด์แคนยอนน่ะนะคะเธอปวดแขนมาก นะ มันเป็นเหมือนไอ้นั่นนะไอ้ยางเป่าอ่ะ เพื่อนๆ อยู่ล่องนั้นอยู่ในน้ำใครเคยไปก็คงจะรู้ feel กันนะคะ นะปวดแขนมากแต่ก็ต้องไปเพราะว่าอีเชฟทอมอยากไปฉันก็เลยพาไปเพื่อนๆ อร่อยค่ะ นั่นแหละ แล้วทีนี้ก็คือฉันก็จองมาให้แต่ตั๋วแกนะคะ แล้วเดี๋ยวก็แกก็คง จะทำกิจกรรมอะไรของแกเอง แต่ที่แน่ๆเนี่ยคือฉันรู้เลยทรงพ่อผัวฉันเนี่ยคือ กับภรรยาเขาเนี่ยคือคงอยากจะแบบว่าเป็นแบบว่าชิลๆอยู่ที่โรงแรมแล้วก็ออกไปเดินประมาณนั้นนะคะ ก็นั่นแหละเลยบอกเลยว่า ไม่ต้องไปเขมรจ้ะพ่อจ๋าพ่อไม่ต้องไปเขมรจ้ะพ่อไปลาวจ้ะนะเขมรไม่ปลอดภัยจ้ะอีลูกสะใภ้บัฟเลยค่ะ บัฟพ่อเลยค่ะ ก็มันรู้สึกว่าเดี๋ยวเราก็จะต้องขึ้นกทมกันแล้ว แต่โรงแรมฉันมันอยู่ใกล้กับสนามบินนะคะขับรถประมาณ5 นาทีมั้งหรือว่าติดติดกันเลยเธอแล้วมันมีฟรีไอ้นั่นอะ shuttle bus เนี่ยนะคะ airport transfer อะนะพาไปส่งถึงสนามบินด้วยแต่ว่าฉันมันต้องเอารถเช่าไปคืนถูกปะนะคะก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะ เพื่อนๆก็ยังไงก็เศร้า แต่ก็ดีใจที่เอาพ่อผัวไปลาวแทนไปเขมร <laughs> feel ประมาณเหมือนว่าเพื่อนๆคนเขาเพิ่งจะเกษียณนะนึกป่ะปะปีที่แล้วแกก็ยังทำงานอยู่นะ ปีนี้พอแกเกษียณเนี่ยฉันเลยพามานี่ไงแล้วแกก็นั่นแหละ อยากเที่ยว <coughs> ในประเทศที่มันเป็นใกล้กับประเทศไทยด้วยอย่างนี้ก่อนที่กลับอังกฤษนั่นแหละเพื่อนๆประมาณนั้นนะคะ แกฟินมากเธออยู่เหมือนเด็กอ่ะ งานลอยกระทงกระทงอ่ะ เชฟทอมไปซื้อประทัดมายิงไปถือพลุมายิงอ่ะ <laughs> พ่อผัวก็โอ๊ยตื่นเต้นดูพลุไฟนะคะ สนุกสนานนะ แล้วก็เราในฐานะเจ้าภาพเจ้าบ้าน เราก็ดีใจนะคะพอเห็นพ่อสามีมีความสุขนะคะ แล้วก็ประทับใจประเทศไทยกับการมาครั้งที่สองเนี่ย เธอมันก็ปลื้มปิ่มอะนะ ในฐานะลูกสะใภ้นะคะ แล้วแกก็ชื่นชมหลายเรื่องหลายอย่าง นั่นแหละ เราก็ ในฐานะคนไทยก็ happy ค่ะ แต่มาแบบเนี้ยเพื่อนๆบอกเลยว่าฉันไม่มานั่งคิดนะว่าเรา หมดไปเท่าไหร่ค่าใช้จ่ายนั่นนี่นู่น คือเรามาเป็น Family Trip อย่างเงี้ยบอกเลยว่ามันหมดเยอะค่ะ เพราะว่าเราไปกินเนี่ยเราก็ไปพร้อมกันนะคะ เราจะไม่ให้พ่อผัวควักควักอย่างเดียวมันก็เป็นไปไม่ได้ เพราะว่าเขาก็ออกค่าเครื่องบินให้เรา เราก็มีเงินของเราถูกปะเราก็ต้อง spoil เพราะว่ามันก็คือสำหรับแชมนะแชมมองว่าอย่างน้อยเราก็เป็นเจ้าภาพบ้านเราอะ เราก็อยากจะโชว์ให้เขาเห็นว่าเฮ้ย เราก็แฟร์นะ เราไม่ใช่แบบว่าจะมา take advantage เขานะ อะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆนะคะ นั่นแหละ ก็รู้สึกว่า ประทับใจค่ะ ประทับใจกับทริปครั้งนี้นะคะ คนเชียงใหม่น่ารักมากเจ้านะ คนเหนือที่แบบว่าเวลาพูดอะไรน่ารักน่ารักกันหมดทุกคนค่ะนะ น่ารัก ก็เดี๋ยวกลับไปลอนดอนแล้ว ก็ยังไงก็ฝากติดตามนะคะ เดี๋ยวจะลงคลิป ยังมีหลายคลิปมากเพื่อนๆที่ฉันถ่ายไว้เยอะมาก นะ เพราะว่าที่ฉันหายไปจาก YouTube ไปเป็นปีอะถ้าใครได้ติดตามนะคะ แล้วพอเห็นคลิปฉันเด้งขึ้นมาก็ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาคอมเมนต์นะ แล้วก็หลายๆคอมเมนต์ด้วยกันนะคะ ยังไงก็ขอบคุณแล้วก็ฝากติดตามด้วยค่ะ ตอนนี้เนี่ยก็เราเริ่มมี energy ในการกลับมาทำคลิปใหม่อีกแล้ว ถึงแม้ว่าคนดูอาจจะน้อยไปมากกว่าเดิมเยอะนะคะ แต่ฉันก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร เพราะว่าเราถือว่าเราก็ แชร์นะคะ ประสบการณ์นะคะ เพราะว่าคนที่ติดตามแชมก็ติดตามกันมานานแล้วอะบางคนวันนั้นที่แชมไลฟ์สดอะบอกว่า ติดตามแชมมาตั้งแต่สมัยแชมยังเป็นนักศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยคิงส์ตันนะ ยันปัจจุบันที่แต่งงานกับเชฟทอมเนี่ยก็ซึ่งมันนานมากเพื่อนๆมันเป็น10 ปีแล้วอะนะคะ ก็ขอบคุณค่ะ เราก็เหมือนว่าเราโตมาด้วยกันน่ะนะ เหมือนอยู่กันมาทุกๆช่วงชีวิตของกันและกัน แต่ฉันอาจจะไม่ได้รู้ช่วงชีวิตของคุณ แต่คุณที่ติดตามน่ะ เป็นพี่ป้านะอาน้องหรือว่าใดๆก็ตามแต่เนี่ยที่แชมแชร์เรื่องราวชีวิตของแชมเนี่ย ก็ถือว่าคุณก็เป็นส่วนหนึ่ง เราก็เป็นส่วนหนึ่งของกันและกันที่ได้ <laughs> อยู่ด้วยกันมานะคะ แล้วแชมเชื่อว่าบางคนที่เป็น FC เนี่ย ก็อาจจะมีการล้มหายตายจากกันไปบ้างนะคะ มันก็เป็นธรรมดาของสัจธรรมชีวิต วันหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดว่าแชมหายไปในโซเชียลเนี่ย มันก็ต้องเป็นสัจธรรมชีวิต แต่สิ่งที่เราอยากทิ้งไว้ก็คือเราแชร์การใช้ชีวิตของเราอะนะคะ ชีวิตความเป็นมานั่นนี่นู่นยังไง มันก็คือเหมือนทุกท่านเหมือนคนทั่วไปปกติ ที่ใช้ชีวิตตามปกติเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่า แชมแค่ใช้ YouTube นะคะ ในการถ่ายทอด ต่างๆ เรื่องราวนะคะ ประสบการณ์แค่นั้น เพื่อนๆ ไม่มีอะไร นี่ไปอุดหนุนได้แบรนด์ไทย อาชานาชีนะคะ ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ใดๆนะคะ แต่ว่า อร่อย ซื้อเสื้อเหนือเยอะมากกลับเมืองไทยเธอ ชอบไม่ใช่อะไรหรอกชอบ โดยตรงสามีมาแล้ว What's that say, baby?
Yeah, delicious.
โอเค โอเค ไปแล้วค่ะเพื่อนๆ